ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 18 ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับแรม 7 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคล กับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทางนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น รวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็จะไม่มีถ้าหากว่าเราออกไปในวันที่ไม่ดีฤกษ์ยามไม่ดีก็จะทำให้ตัวเรานั้นต้องอาภัพอับโชคได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่องเราก็ควรจะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร คำโบราณท่านก็กล่าวเขาไว้ว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวไปในวันนี้จะมีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านทำงานอะไร วันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังในเรื่องของความคิดเห็นหรืออาจจะมีการ ชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ในช่วงของตอน บ่ายๆหรือว่าตอนเย็นๆในช่วงวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าเพิ่งเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ถือว่าดีวันนี้จะมีความสุขจะมีความลื่นเริงพูดจากันดีมีของขวัญของฝากมาให้ก็ถือว่าความรักของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้จะเป็น ความรักที่ดีสำหรับท่านในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับตัวของท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้และการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าว่าท่านอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะลงทุนอะไรในวันนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือท่านจะลงทุนอะไรในวันนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในวันข้างหน้า การเงินก็ถือว่าดีวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยท่านอยากได้อะไรในช่วงของวันนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองจะมีหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีพูดจา ดีวันนี้เอาอกเอาใจทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภในวันนี้และ ถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในวันนี้ก็ขอให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอาจจะมีงานบางสิ่งบางอย่างที่เร่งด่วนจะทำให้ท่านนั้นต้องเหนื่อยและหนักใจในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็รู้สึกว่าจะเป็นเงินหมุนเวียนเสียมากกว่าเข้าแล้วก็ออก ออกแล้วก็เข้าในช่วงของวันนี้จะมีสลับสับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยการเงินในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยจะเอาแต่ใจตัวเองเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของคำพูดคำจาอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้ และถ้าหากว่าเรามาดูในด้านของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้การงานของท่านนั้นก็ถือว่าดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านทำถ้าหากว่าท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ในเรื่องของการเงินระวังวันนี้อาจจะมีคนมาพูดจาหลอกลวงให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ก็ถือว่าดีพูดจาดีเอาอกเอาใจทำอะไรให้ คำปรึกษากันได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ประจำวันนี้การงานของท่านจะเหมาะกับการค้าขายอย่างมากถ้าหากว่าท่านจะขายอะไรในช่วงของวันนี้ก็จะขายดิบขายดีจะมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุนท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันเงินนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรวันนี้จะเป็นเงินเป็นทองในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้อาจจะจู้จี้หงุดหงิดหน่อยพูดนิดพูดหน่อยอาจจะใช้อารมณ์ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์วันนี้ก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ระวังถ้าหากท่านทำงานส่วนรวมความคิดเห็นจะไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้และอีกอย่างหนึ่งอย่าไว้ใจใครเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ทำงานอะไรวันนี้ก็อย่าไว้ใจกันอย่าไว้ใจกันและกันให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีบางคนก็คอยชิงดีชิงเด่น จะเอาผิดเอาถูกอะไรกับเราให้ท่านระวังไว้บางคนก็คอยเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็รู้สึกว่าดีวันนี้จะมีรายรับสลับกับรายจ่ายแต่รายรับท่านจะมากกว่าทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองคนรักคนใคร่ในวันนี้พูดอะไรต้องระวังไว้เขาอาจจะจับผิดหรือว่าอาจจะระแวงให้เรานั้นต้อง พูดอะไรต้องรัดกุมให้ดีมิฉะนั้นอาจจะมีเรื่องมีราวทะเลาะกันได้โดยที่เรียกว่าเขาหวาดระแวงเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันสำหรับสีที่ดีสีที่ควรจะติดเนื้อติดตัวติดตนไปในวันนี้ก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ระวังถ้าหากท่านทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าที่สูงที่ต่ำเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระวังจะมีการผิดพลาดหรืออาจจะมีการพลาดพลั้งได้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆก็รู้สึกว่าจะมีความสุขดีแต่ท่านระวังในเรื่องของอารมณ์หรือในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการกระทบกระทั่งอาจจะมีการพูดหนักพูดแรงกันให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการหยอกล้ออีกอย่างหนึ่ง พูดเล่นพูดล้ออันนี้ท่านระวังไว้เดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวให้ท่านระวังไว้ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีไม่ว่าท่านจะคิดอะไรทำอะไรก็ให้ได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี